โอเคก็สวัสดีสมาชิกพัชได ทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็อ่าวันนี้ก็มาอยู่ในเกมของ อ่า Soul Land Reload เหมือนเดิมอ่าก็วันนี้จะมาเข้าใน ไอ ดี หลักเราเออ ก็จะไปอ่า พูดคุยเกี่ยวกับ อืมอะไรอะแนะนำรีวิวอะไรมานี่แหละเออถ้าใครไม่เข้าอ่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้จะตอบเท่าที่รู้แล้วกัน ก็รอนิดหนึ่ง เน็ตกาก ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรเน็ตกากกาก กากโคตรๆโอเคเข้ามาละ ก็อ่าในส่วนแถบของกิจกรรมก็คืออ่าเนี่ย มันขึ้น ตรงไอที่ อะไรอะ ไอตรงฟ้าๆที่ ใกล้ๆฮวงจุ้ยอะเออ ใกล้ๆไอ ต้นพืชไอทักษะย่างเงินคามอะ อ่า กิจกรรมนี้ก็คือเป็นอ่ากิจกรรมการแลกเปลี่ยน อย่างเช่นอ่าตัวนี้ ก็คือเพิ่งเพิ่งมานะเพิ่งมาวันนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่าที่อ่าคลิปก่อนที่ผมบอกไปให้สะสมอ่าเพชรก็คือเอามาแลกแค่พวกนี้ คือแลกเอามาพวกนี้ถามว่าแลกแล้วเอาไปทำอะไรทำกิจกรรมไงอืม อย่างเช่นอ่าตอนนี้อ่าเพิ่งมาในวันนี้ผมมันมีให้แลกแค่เท่านี้ ก็อ่าอย่างเช่นอ่าต้องใช้ไอ้ที่ อะไรวะงานเป็นงานอะไรสักอย่างอ่ะ ก็เอามาแลกของ สิบสอง อันแลกกับอ่าชิ้นส่วนระดับ S สิบสอง กล่อง หรือได้มา สิบสอง ตัวนั่นแหละ แล้วก็จะมีกล่องของอาวุธลับ อ่าอาวุธลับของอ่าสำนักถังหรือเปล่าวะ น่าจะใช่อ่าใช่ละ ใช่ละแหละเออ อ่าเป็นกล่องนี้แต่ว่าผมเลเวลยังไม่ถึงก็เอามายังไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเออแต่ในอนาคตมีแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ยังถึงแค่เลเวลสี่สิบกว่าแล้ว แล้วก็จะมีไอ้พวกนี้ <coughs> ระดับ A กล่องระดับ A แล้วก็ไอ้ อี เอ็กซ์ พี สลับอัพเลเวล แล้วก็จะมีตัวสลับอัพของอ่าอะไรอะอ่า อาวุธติดตัวมั้ง แล้วก็จะมีนี่ กล่องอาวุธ สำนักถังเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เป็นระดับ A บวก ก็กิจกรรมเพิ่งมาก็มีแค่เท่านี้ แล้วก็ไอ ไอแลกตัวไอนี่ เป็น skin ของไออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ เป็นถังซานอันนี้ถังซานล่าง อ่า สำนักถังเออเป็นยังเป็นลูกศิษย์ของสำนักถัง อันนี้เป็นระดับ เอส เอส ของนักดาบกระบี่อะไร ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยิ่งอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้อะยิ่งโง่อังกฤษอยู่ด้วย เรียนทุกวันนี้ยังยังจะตายอยู่แล้ว ส่วนในพวกนี้ก็เป็นน่าจะ ถ้าได้ครบหนึ่งร้อยเอามาแลก เลือกแลกได้มั้ง เป็น skin ของอ่าฮีโร่ต่างๆ ก็น่าจะเข้ามาแค่เท่านี้ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีกิจกรรมอื่นอีกไหม ที่เอามาให้แลก อย่างเช่นไอตัวเมื่อกี้ที่เอาไว้แลกอ่า skin หรือเปล่าหรือว่าฮีโร่อะ อ่าส่วนอ่ามาดูคนผมแล้วกันนะตอนนี้พี่ผมอ่าไซเล่นจริงๆจังๆก็คือลูกพี่ใต้ระดับ เอส เอส ที่ผมบอกไปก่อน อี พี หน้านี้ที่ล็อกอินเพื่อเก็บมานี่ก็สามารถอัพเป็นเลเวลอ่า อยู่ที่อ่าเลเวลตันนั่นแหละเออ ของมันจะตันกับอ่าเลเวลของเรา ที่มีอยู่แต่อัพเป็นดาว อัพขึ้นเป็นอ่าขั้นของดวงจันทร์แล้ว ก็คือห้าดาวจะอัพ อัพครั้งที่หกเป็น ดวงจันทร์จะบวกเยอะมากอืมซึ่งตอนนี้ผมก็อ่ามี ลูกพี่ใต้ที่เป็นระดับ เอส เอส น่าจะอ่าบรรลุ อ่าแก่นแท้ของพลังวิญญาณของตัวเองแล้วแหละเออแล้วก็อ่าอันนี้เป็นอะไรวะ เทพอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้แต่ จำได้ว่าในเรื่องของอนิเมะถังซาน เป็น อ่าตัวร้ายอ่ะตัวบอสอ่ะเออตัวบอสที่อยู่กับ อ่าที่ต่อสู้กับถังซานเออไปพูดอย่างนี้ได้ส่วนมังกรนี้ก็อ่ายังไม่รู้เพราะว่าตอน ตอนนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะเออหรือว่าเคยเห็นแล้วก็ช่างช่างมันครับส่วนนี้จะเป็นอ่านักดาบนี่จำไม่ได้ว่าเป็น อ่าน่าจะเป็นคนที่ ที่อยู่กับไอ้เนี่ย พ่อของไอ้ อะไรวะ <laughs> นิ่งหลงหลงหรือเปล่าหลงหลงเนี่ยเออ ที่เป็นจักรพรรดิดาบอ่ะเออแล้วก็จะมี อ่า เอาจริงๆเนี่ยผมจำชื่อแทบไม่ได้อะผมยิ่งเป็นคนขี้ลืมแล้วแล้วก็มีถังซานเออเอาแบบผ่านๆไปแล้วกัน เห็นไหมระดับ A เราสามารถปั้นเป็นแบบ ขั้นจันทราเออเป็นดวงจันทร์ขั้นดวงจันทร์ได้นี่เราสามารถเอามาเล่นก่อนได้แล้วค่อยไปอัพ ระดับ S ขึ้นตำหลังซึ่งอ่า ผมอัพมาก็เออมันสายเกินไปแล้วแหละเออก็ได้มาแค่นี้ตอนนี้กำลังหาอยู่ ก็นะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้ทำเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรอะเออมันเลเวลมันยังไม่อัพ เพราะว่าด่านเราก็ตีไปหมดแล้ว อย่างเช่นนี่เราก็ตีตีด่านมา หมดแล้วเหลืออ่าต้องแตกเลเวล เจ็ดหกเราจึงจะผ่านไปได้ แต่ นะอีกนาน ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็มาแบบ อ่าแนะนำกิจกรรมแล้วก็อ่า มาดูฮีโร่อะไรผมแล้วกันดูไปเรื่อยเปื่อยละ แล้วก็อ่ามารีวิวหน่อยแล้วกันเออ ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วรีวิวทุย ลิ้นพันไปหมดละรีวิวทีมก่อนเออ มารีวิวทีมก่อนอ่านี่ทีมอ่าแถวหน้า ผมจะใช้เป็นนี่นักแท้งคือนางฟ้าตัวนี้แล้วก็ลูกพี่ใต้ลูกพี่ใต้เออเราแล้วก็มังกรแล้วก็เป็นจักรพรรดิดาบ ส่วนแถบหลังเป็นคนที่ไว้เสริมพลังก็มีถังซานแล้วก็มีอ่า อะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้เออช่างๆมันเถอะก็มีนี่สามตัวหลังเป็น อ่านัก อ่าเป็นนักฆ่าโจมตีแถวหลังอ่ะเออ นักแท้งแล้วก็อ่านักสู้ อ่าเอาไว้เพิ่มพลัง ผมไม่มี support นะ เพราะว่าอะไรอ่ะ มันปั้น มันปั้นไม่ได้ ใช่ ถามว่าปั้นได้ไหมมันมีตัวที่แบบดีกว่า แต่ผมหาแบบ อ่า จะพูดยังไง มันอัพไปแล้ว มันกลับตัวไม่ได้ <laughs> เพลงน่าจะขึ้นนะ กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง <laughs> เออท้อแท้กับตัวเอง ไปไปไปก็มารีวิวทีมหลักของผมที่เล่นอยู่ ก็ในอนาคต ในอนาคตก็จะมีเปลี่ยนแน่นอนแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรเข้ามา ก็ตอนนี้ยังรอกิจกรรมเก็บเพชรไว้ ซึ่งอ่าจริงๆ ถ้าถ้าผมไม่ใส่เพชรไปสุ่ม อ่า สุ่มตัวละครมา มันน่าจะเยอะกว่านี้ ใส่ผมไปใส่ฟุ่มเฟือยทั้งหมด อ๋อ แล้วก็ อ่า อ่า อะไรจะพูดอะไร อีกอย่างหนึ่งเพชรที่ควรใช้จริงๆ ก็คือเอาไปใช้ในไอ้นี่ อ่า พลังงาน อ่า เอาไปซื้อพลังงาน แนะนำเอาไปซื้อเลย เอาไปซื้อไว้เลย เพราะว่าพลังงานเราต้องใช้แบบใช้จริงๆ ใช้จริงๆ จังๆเลย เอาไว้ผ่านด่านเอ่ย อย่างเช่นเอาไว้อัพ อ่า อัพขั้นเอ่ย เดี๋ยวถ้าคุณเล่นไป อ่า ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆ คุณก็จะรู้เองว่ามันสำคัญแค่ไหนสำหรับพลังงาน หืม นี่มันตัวอะไรอะ หืม ถึงกับฮื้อเลย ร่างใหม่เหรอ ฮีโร่ใหม่ ไม่ ร่างใหม่ของนางฟ้า อะไรวะ <laughs> ใคร เขาคือใคร เดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ก่อน อ่า จะว่าไปฮีโร่มาใหม่ด้วย เป็น อ่า พ่อของถังซาน ถังเฮ่า เป็นระดับ เอส เอส บวก อืม ความแหลกนี่ท่านได้แต่ใดมา แหลกมาก อยากจะลอง ก็ อ่า หาเกมใหม่ๆ จะหาเกมใหม่ๆอัพลงนะ ก็ไม่รู้ว่าจะหาเกมอะไรมาเล่นแหละ โอเค เราไปดู อ่า ฮีโร่ใหม่ดีกว่า ว่า อ่า มีตัวอะไรเข้ามา อ่า นี่ ทั้งเฮา พ่อของถังซาน อืม ดูดิ สุดยอด อย่างเท่อะ อืม เฟี้ยวฟ้าว อืม เท่จัดจัดตอนนี้ อ่า เอส เอส บวกก็มีแค่ตัวเดียว อ่า ตัวเดียว แต่ในอนาคตมี มีอีกแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน ตอนนี้ที่แบบยังไม่ได้ปลดล็อกก็มีแค่เท่านี้ อ่า ระดับ S ก็ยังมีเยอะอยู่นะ ที่ยังไม่ได้ปลดล็อก ตอนนี้กะว่าจะเอาไอ้นี่ <coughs> ชื่ออะไรอะ อ่า อ่านอะไรวะ อ่า ปีปีตรงเออไอ้ <laughs> เออให้ตายเถอะ อ่าตอนนี้กำลังอ่าเก็บชิ้นส่วนเพื่ออ่าจะเล่นปีปีตรงเอาเข้าทีม ตอนนี้กำลังอัพอัพอยู่ ไม่ไม่ถึงว่าอัพดีกำลังเก็บสะสมเออเพื่อเรียกออกมา แล้วก็เกี่ยมอัพ เพราะว่าจากที่ผมไปดูมาอ่า ปีปีตรงอ่ะ มี skill ที่แบบ ไอเชี่ยโกงมากอ่ะเออ ก็คือมันมี skill จับอ่ะเออมันมี skill จับ skill ยก เออมันเป็นตัวที่แบบ เอาง่ายๆอ่ะมึงกวนตีนมากอี <laughs> โอ้โหมันเป็นตัวที่แบบ เออเหี้ยจริงๆนะเออเหี้ยจริงๆไง ก็ถือว่าแบบถ้าไม่ถ้ามีอยู่ในทีมคือถือว่าดีนี่ตัวหนึ่งที่ผมจะเอาเข้าทีม แล้วอ่า support นี่ผมจะเอาเข้าแน่ๆแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตอนไหนเพราะว่าตอนนี้กำลังหาอยู่ อืม ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสั้นหรือยาวแค่ไหนนะก็เอาเป็นว่าจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนละกันเออถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนที่แบบผมมีอยู่ก็ แนะนำมาได้นะเออแนะนำมาได้ ก็อ่า ถ้าไม่แนะนำมาเดี๋ยวก็จะรีวิวเองแหละเออก็จะรีวิวอ่า ตัวที่เหมาะที่จะเล่นอ่า ก็รีวิวเรื่อยๆ อยากได้ เอส เอส สักตัวมาเข้าทีมมา support ก็ยังดี ตอนแรกกะจะเอาไอ้เนี่ยระดับ S อ่าแม่ของถังซานอะชื่ออาอาอิน มันเป็นตัว support ที่แบบดีอ่าดีมาก แต่ เอ้ยยังไง ไปอัพไอ้นี่ผิดแล้วก็นั่งซวยอ่ะ อืมตอนนี้ก็ มีแค่นี้แหละ ชิ้นส่วนยังมีแค่สามสิบอัน อยากได้ปีปีตรงมา แต่ก็ยังทำไม่ได้ ปีปีตรงตอนนี้เรามีแค่สามสิบเก้าอ่าชิ้น ก็เป็นว่าอ่าจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บายครับ